เดี๋ยวเธอข้าวผัดแหนมร้อนๆมาแล้วจ้าเธอนี่จ้าเธอคิดอะไรไม่ออกก็นี่เลยเธอจ๋านี่ค่ะข้าวผัดแหนมเธอรสชาติของแหนมฉันพูดได้เลยว่ามันเปรี้ยวจี๊ดอร่อยเธอนี่ฉันเข้าปากปั๊บเธอแหนมนำเธอบอกเลยแล้วกลิ่นของกระทะ หอมชื่นใจ เธอพูดไปกลืนน้ำลายไปนะจ๊ะเธอและนี่จะเธอคำนี้เธอดูที่แหนมเน้นๆเธอบอกเลยนะจ๊ะเธอข้าวเนี่ยข้าวผัดแหนมถ้าจะอร่อยนะเธอต้องคลุกนะเธอฉันบอกก่อนนะแล้วนี่กินกับไข่นะเธอนี่ค่ะแล้วมีพริกเข้าไปแหนมนะเธอนี่คือชื่นใจที่สุดฉันบอกได้เลยว่าใครคิดอะไรไม่ออกให้กินข้าวผัดแหนมอาหารเบสิกประจำบ้านพื้นบ้านนะคะของคนเรานะจ๊ะเธอบอกเลยอร่อยมากคนไทยชอบกินจ้ะเธอตามด้วยนี่เลยจ้ะเธอขนมชั้นจ้ะเธอขนมชั้นที่ไม่ใช่ขนมเธอนะจ๊ะเป็นของฉันจ้ะเธอจ้ะเธอฉันจะมีความลับจะบอกให้ว่าฉันชอบกินขนมชั้นที่สุดถ้าใครแบบรักฉันนะจะมาจีบนะผู้ชายฟังนะซื้อขนมชั้นมาให้จ้ะขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอฉันพูดได้คำเดียวเธอมันอร่อยมากเธอเป็นมนุษย์ขนมชั้นที่เกิดมากินขนมชั้นเธออร่อยจริงๆฉันพูดได้เลยฉันชอบมากเธออย่าลืมนะใครจะจีบฉันซื้อขนมชั้นมาจีบฉันจะเธอจ๋านะ อร่อยจริงๆแล้วเจอกันจ้ะเธอบ๊ายบาย Good night จ้า bye